ทำนายฝัน คนที่ฝันเห็นเงินเห็นทองช่วงนี้ หากคิดหวังสิ่งใดจะประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนา มีดวงเรื่องการเสี่ยงโชคการพนัน มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์สินเงินทองจากหลายทาง ทั้งจากหน้าที่การงานและบริวารพวกพ้อง ผู้ใหญ่หรือหัวหน้าจะอุปถัมภ์เป็นพิเศษ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชะตาชีวิต ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการตั้งเป้าหมายสร้างเนื้อสร้างตัวสะสมเงินทอง เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นเงินเห็นทอง สามแปด สองศูนย์ เจ็ดสี่ เก้าสี่เจ็ด สี่เก้าสาม ศูนย์ศูนย์หก ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ร่วมบูชาองค์พญาครุฑหลวงพ่อวรา บูชาเพื่อเสริมสิริมงคล ค้าขายร่ำรวย เสริมวาสนาบารมี อำนาจ องค์พญาครุฑพร้อมเลี่ยมปราณีตพร้อมขึ้นคอ บูชาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงท่านแคปหน้าจอนี้ และสแกนไลน์ด้านล่าง สามารถสั่งซื้อผ่าน Line Official ของทางร้านได้เลยค่ะ